ถาม-ตอบ คุณหมอฮีโร่กับโรงพยาบาล Rajthanee ในวันนี้ เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของรถพยาบาลหรือว่ารถฉุกเฉินนี่แหละค่ะ ว่าภายในรถนั้นมีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้าง ในการช่วยชีวิตผู้คนที่ประสบอุบัติเหตุ หรือว่าเจ็บป่วย ระหว่างทางที่นำส่งผู้เจ็บป่วยเหล่านั้นมาถึงห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล แล้ววันนี้เราก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยศาสตร์ ประจำศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉินและศัลยกรรมสมอง โรงพยาบาล Rajthanee มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ วันนี้ขอเชิญคุณหมอแนะนำตัวให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จักนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอแอดนะครับ นายแพทย์ดำรง ประยงค์รัตน์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยศาสตร์ทั่วไปประจำโรงพยาบาล Rajthanee ครับ
คุณหมอแอร์คะ ดิฉันเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะอยากรู้เหมือนดิฉันเหมือนกันนะคะว่า ในรถพยาบาลหรือรถฉุกเฉินเนี่ยค่ะมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตหรืออุปกรณ์พื้นฐานยังไง ระหว่างทางที่จะช่วยคนเจ็บคนป่วยนำเขามาสู่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลค่ะ
รถของเราเป็นรถ Advanced Ambulance นะครับ มีอุปกรณ์หลาย
ค่ะ
ๆ อย่าง ที่จะทำให้คนไข้ปลอดภัยนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าในรถมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ยินดีเลยค่ะ คุณหมอคะมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายอยู่ตรงหน้าเรา อยากให้คุณหมอเริ่มอธิบายให้เราฟังนิดนึงค่ะว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ย เป็นมาเป็นไปยังไงใช้การยังไงในรถฉุกเฉินเราค่ะ
ครับ ก็อันแรกก็มีอุปกรณ์เปลนะฮะที่จะเคลื่อนย้ายคนไข้นะครับ
ค่ะ
ในเปลนี้ก็จะต้องมีตัวประคองคอนะครับ แล้วก็สายรัดตึงต่างๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี hard collar ที่จะใส่บริเวณคอเพื่อที่จะป้องกันการบาดเจ็บต่อไขสันหลังนะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือเครื่อง AED นะฮะ ทุกการวิ่ง ควรจะมีนะฮะ ทุกการวิ่ง เปิดเครื่องให้ดูนะฮะ ใช้งานง่ายครับเครื่องนี้
ติด electrode pack ทั้งสองที่หน้าอกผู้ป่วยตามรูป
นะฮะเนี่ยแผ่นนี้ก็ปิดตามนี้
ติด electrode pack ทั้งสองที่หน้าอกผู้ป่วยตามรูป
อันนี้ก็เป็น airway นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจเนี่ยสำคัญมากนะครับ เวลาที่บีบนะฮะบีบ ก็ต้องบีบตามจังหวะ ไม่รีบเกินไปนะฮะ บีบประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเครื่องดูดเสมหะนะฮะ ก็ถ้าคนไข้มีเสมหะเยอะเราก็ใช้เครื่องนี้ ดูดเอาเสมหะที่ จากในทางเดินหายใจคนไข้หรืออาจจะจาก ท่อช่วยหายใจนะฮะ อีกอันหนึ่งนี่ที่เรามีนี่ก็คือ Auto CPR นะครับ
ค่ะ
ในกรณีที่คนไข้หัวใจหยุดเต้น เครื่องนี้ก็สามารถปั๊มแทนการใช้คนปั๊มได้
อืม ค่ะ
ครับ แล้วก็ใน รถเนี่ยก็ยังมีอุปกรณ์อีกหลายอย่างนะฮะเนื่องจากพื้นที่เราจำกัดเราก็เลยยังไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอแอดนะคะนายแพทย์ดำรงประยงค์รัตน์นะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยศาสตร์ประจำศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉินและศัลยกรรมสมองโรงพยาบาล Rajthanee พร้อมกับทีมงานนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะวันนี้เราได้รับความรู้มากมายเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของรถฉุกเฉินของโรงพยาบาล Rajthanee ถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านติดตามรับชมอยู่นะคะมีเกิดฉุกเฉินมีอุบัติเหตุเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรเกิดขึ้นกับคนในบ้านของเราคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดต่อมาที่เบอร์โทรของโรงพยาบาลได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอแอร์และทีมงานด้วยนะคะขอบคุณมากๆที่มาให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับรายการถาม-ตอบคุณหมอฮีโร่ใน EP นี้ EP ถัดไปเป็นเรื่องราวอะไรนั้นคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมเรื่องราวดีๆจากรายการของเราได้นะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ